เข็ม อ๋อรูปจิ้งจก
ไม่เอา
ปิดปากไว้ เห็นปะ
ไม่เอา
หนูทำไงดีอะ
โอ๊ยแต่คิ้วขึ้นเขาเลยอ่ะโอ๊ย
เดี๋ยว
คิ้วขึ้นเขา
เข็ม เดี๋ยวไป
โอ๊ ยกลัวจิ้งจก
อะไรนะ
โอ๊ยอย่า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 
ไม่ได้ยุ่งกับมัน วิ่งมา
มันมี power bank ตรงนี้มาเอาผ้าคีริ้วมาแปะ power bank ทำไม
อ๋อไม่ใช่พักคิริว
โอ๊ยกูกลัวกลัวจิ้งจกจริงๆนะ
ชิบหายแล้วไม่ดีแล้วอ่ะ เดี๋ยวทุกคนเข็มติดอยู่ในห้องน้ำหนูทำไงดีอะ
ไม่สามารถเดินออกไป
ต้องไปทำไงอะ บ้านใครเนี่ยบ้านหนูค่ะ
ไม่สามารถนอนในห้องน้ำได้ มึงอย่า
อ๋อ จิ้งจกอยู่นี่แล้วเข็มมันอยู่นี่ มันออกไปไม่ได้ แล้วทำไงอะ
โอ้ปิดไลฟ์เลย
ไปไลฟ์เหรอ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่คุยไม่อยากยุ่ง
อ๋อ
ไม่หมายถึงแบบไม่อยากให้ยุ่งกับจิ้งจกไม่เอา
แล้วหนูทำไงอะ
เฮ้ยไม่เอา
ใคร ใครไปก่อนใครไปก่อน
เทมเดินได้อยู่แล้วอ่ะ
เฟรมมาเดินได้ถ้าเฟรมเดินมันจะขยับแล้วเข็มก็จะกรีด คือหนูไม่ได้ติดแต่มันจะติด
ทำไงเนี่ยจะเข้าไปแล้ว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 
เออนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวไป
บังกูไว้ บังกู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  ปิดประตูอยู่ตรงนั้นปิดประตู
เข็มคุณวัดอยู่แล้ว
ขอโทษขอโทษ มือสั่นปิดประตูนี้ปิดประตูอยู่บิ๊กมัน
สุดท้ายเราก็รอดมาได้อะ
ตะคริวขึ้นนิ้ว
ดีนะมันไม่เป็นอาหารของเรา
เฟรมกินที่จบเหรอ อะไรวะ
ดูแบกิวเยอะ